ต่อไปจะเป็นตัวหยอดตาสำหรับผู้ใหญ่นะคะ เป็นน้ำตาเทียมของผู้ใหญ่ บอกนิดนึงนะคะ ที่ต้องเลือกมาให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ย เป็นตัวที่พรีเมียมสุดๆแล้ว คืออีกอันนึงสินค้าพรีเมียมที่สามารถทำตลาดได้ด้วย เพราะว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับคนที่เล่นมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ ป้องกันแสงสีฟ้า ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นสินค้าเฉพาะที่ทำตลาดได้ ง่าย ขอให้เป็นสินค้าญี่ปุ่นยังไงอ่ะคนก็ซื้อ ตัวนี้เป็นเป็นยาที่ใช้ทาแผล ใช้ตัวนี้เนี่ยทา ทาแล้วเขาจะมีแบบเหมือนซิลิโคนใสๆอ่ะเหมือนพลาสเตอร์อีกชั้นหนึ่งเคลือบไว้ พอเราไปโดนน้ำเนี่ยค่ะ น้ำก็จะไม่เข้าไปในแผลของเราอ่ะ ตัวนี้จะช่วยลดแก้ปวด ลดไข้ ลดอาการปวดกล้ามเนื้อได้ มีขนาด